ค่ะ เมื่อวานก่อนที่มีข่าวเรื่องของ ผู้ที่ฉีดวัคซีนนะคะแล้วเสียชีวิต
ชาวอ่างทองนะครับแล้วก็โอพาดหัวหน้าหนึ่งกันตกอกตกใจเลยนะครับ
ค่ะ น่ากลัวค่ะ
เราก็บอกว่าอันนี้ต้องหนึ่งใจเย็นๆก่อน
ค่ะ
ต้องรอทางคุณหมอเนี่ยนะครับทางการแพทย์เขาพิสูจน์ก่อนว่าสาเหตุคือคนเราเนี่ยพูดแบบชาวบ้าน คนเราไม่รู้วันตายหรอก
อืมฮึอืม
ถูกไหมครับ จะฉีดวัคซีนหรือไม่ฉีดวัคซีนถ้าถึงวันตายเลยนะอันนี้ไม่ได้พูดแบบวิทยาศาสตร์พูดแบบธรรมะเลย มันก็ตาย
ค่ะ
นะแต่ว่า พอไปฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิตขึ้นมาก็ต้องมาหาสาเหตุกันเนี่ยอาจารย์ยงพูดมาตลอดว่าต้องมาหาสาเหตุว่า สาเหตุของการเสียชีวิตเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับวัคซีนหรือมีเหตุปัจจัยอื่น
แม้แต่เดินตกท่อใช่ไหมที่คุณหมอยงเคยเล่าอ่ะ
ใช่ คุณหมอยงเคยเล่าให้ฟังว่า สมมุติว่าคุณนันทิยาไปฉีดวัคซีน
ค่ะ
นะ แล้วฉีดเสร็จดูเวลา30นาทีเรียบร้อยปุ๊บกลับบ้าน
ค่ะ
เดินไปที่จอดรถ ซุ่มซ่ามหรือเปล่าไม่รู้ไปตกท่อ
ค่ะ
เดินตกท่อหมอก็ต้องสันนิษฐานแล้วก่อนว่าตกท่อนี่เกี่ยวกับวัคซีนหรือไม่เกี่ยวยังไงเช่น ถ้าเดินแล้วรู้สึกเวียนศีรษะ
เออ
ทำให้โครงเคงตาพร่ามัวมาเลยมองไม่เห็นท่ออยู่ข้างหน้าอันนี้คือเกี่ยวกับวัคซีน
เออ
นะแต่ถ้าเดินแล้วฮือ
เดินและเล่นโทรศัพท์เป็นความซุ่มซ่ามส่วนตัว
เล่นโทรศัพท์ไปแล้วตกท่ออันนี้ไม่เกี่ยวกับวัคซีนนะ
ใช่ค่ะ
กรณีสุภาพสตรีชาวอ่างทองก็เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีการ ชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะครับชัดเจนว่าผลการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับการเสียชีวิตเนี่ยไม่เกี่ยวกับการฉีดวัคซีนเพราะว่า
อืม
หลักๆเขาก็ไปสอบสวนทวงความว่าก่อนที่จะมาฉีดวัคซีนแล้วหลังฉีดวัคซีนเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยทำอะไรบ้างและทานอะไรเข้าไปบ้างมีกรณีของอาหารเสริมเข้ามาเป็นตัวแปร
อืม
นะครับโดยนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิระประภาสิรินายแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิกรมควบคุมโรคนะครับได้พูดถึงกรณีนี้นะครับ หญิงสาวอายุ 23 ปีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองแต่อาศัยอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะครับเสียชีวิตหลังมีประวัติฉีดวัคซีนโควิด -19 กรณีนี้เนี่ยนะครับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยประกอบอาชีพในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครจึงได้รับบริการฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อวันที่ 21 หลังฉีดวัคซีนไม่มีอาการใดๆแต่วันถัดมาเวลาประมาณ 9:30 น.รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ทราบชนิดหลังจากนั้นมีอาการปวดศีรษะรุนแรงอาเจียนจึงเข้ารักษาในโรงพยาบาลต่อมามีอาการทางระบบประสาทตามลำดับและเสียชีวิตในวันถัดมานะครับ ผลการสอบสวนเบื้องต้นโดยนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะผู้เชี่ยวชาญซึ่งพิจารณาจากข้อมูลการสอบสวนประวัติจึงมีความเห็นสำคัญว่า อาการที่เกิดขึ้นเกี่ยวเนื่องกับระบบประสาทคือมีอาการปวดศีรษะรุนแรงจากนั้นผู้ป่วยแสดงท่าทางแปลกๆทำมือคล้ายลำมีสัญญาณผิดปกติเกิดขึ้นหลังจากทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 30 นาที ซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าหากเกิดจากวัคซีนเนี่ยมันควรจะใช้เวลามากกว่า 4 วันในกรณีที่จะสัมผัสกับอาการดังกล่าวแต่ว่ารายนี้เนี่ยฉีดวัคซีนไปแค่วันเดียวเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปฟังการแถลงของนายแพทย์ทวีทรัพย์ศิระประภาครับ
สำหรับกรณีดังกล่าวนั้นน่ะเป็นผู้ป่วย กรณีดังกล่าวนะครับผู้เสียชีวิตอายุ 23 ปีนะครับภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับแต่ว่าที่อยู่ที่ปทุมธานี เนื่องจากว่าได้ไปประกอบอาชีพอยู่ที่ในพื้นที่สมุทรสาครจึงไปรับบริการการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ 21 เมษายนนะครับ หลังฉีดวัคซีนไม่มีอาการอะไรนะครับ วันถัดมาเวลา 9:30 น.ท่านก็รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไม่ทราบชนิดนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มมีอาการปวดศีรษะรุนแรงมีอาเจียนนะครับจึงได้ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล และต่อมาก็มีอาการเพิ่มขึ้นทางระบบประสาทตามลำดับนะครับแล้วก็ได้เสียชีวิตในวันถัดมานะครับซึ่งผลการสอบสวนและการดำเนินการเบื้องต้นนะครับแล้วก็ได้นำ เคสดังกล่าวเนี่ยเข้าสู่การพิจารณาของคณะผู้เชี่ยวชาญนะครับซึ่งคณะผู้เชี่ยวชาญก็ได้พิจารณาจากข้อมูลการสอบสวน ที่ได้เกิดขึ้นรวมทั้งประวัตินะครับก็ มีความเห็นที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียนเบื้องต้นอย่างนี้นะครับ เนื่องจากอาการที่เกิดขึ้นเป็นอาการที่เกี่ยวเนื่องกับทางระบบประสาทที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า encephalopathy ก็คือว่ามีอาการที่เกี่ยวข้องกับทาง ประสาทนะครับยกตัวอย่างเช่น ผู้ที่เสียชีวิตดังกล่าวนะครับมีอาการปวดศีรษะรุนแรงนะครับแล้วหลังจากนั้นผู้ป่วยก็เริ่ม มีอาการ ที่เราเรียกว่ามีแสดงท่าทางแปลกๆทำมือคล้ายลำนะครับแล้วก็มีสัญญาณที่ผิดปกตินะครับซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หลังจากที่ กินผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร 30 นาทีนะครับแล้วเหตุการณ์ถ้าหากว่าจะเกิดเนื่องจากการฉีดวัคซีนเนี่ย ควรจะต้องเกิดที่ใช้เวลานานมากกว่า 4 วันในเรื่องของ encephalopathy นะครับแล้วช่วงเวลาที่เกิดของรายนี้เนี่ยเกิดภายในระยะเวลา 1 วันหลังฉีดวัคซีนนะครับเพราะฉะนั้นคณะกรรมการจึงได้มีข้อพิจารณาว่าข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่มีอยู่ในปัจจุบัน อาการของผู้ป่วยที่เกิดขึ้นรวมทั้งการเสียชีวิตดังกล่าวเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์วัคซีนนะครับแต่อย่างไรเพื่อความ ปลอดภัยแล้วก็เพื่อความมั่นใจนะครับเราจึงได้ขอให้มีการ ตรวจพิสูจน์เพิ่มเติมโดยการขอชันสูตรผู้ที่เสียชีวิตนะครับซึ่งในขณะนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการ ชันสูตรในเรื่องของตัวการเจ็บป่วยเพิ่มเติมนะครับก็เมื่อได้ผลก็จะนำผลตรงนี้เนี่ยเข้าสู่การ พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับนี่ก็